ป๊าด ป๊าด นั่นแหละ มะม่วงงามเลย เอ้ย สวยงามมากเลย สองสาวก็มา มาสองสาวนะจ๊ะวันนี้
สู้
ๆ แหกมัน นั่นแหละ จับยาง มีหมู่บ่
โอ้ย ท่านหาไปสอง
มีดพร้อมในมือนี่ จับยาง หาแล้วดอก เอามีดมานำมือนี่ เฮงได้สิบ่ถิ่ม บอกนี่เด้อ เตือนแม่อุ้ยถิ่มมีด แม่นเห็ดหยังพี่น้อง อ๋อ เผิ้งขม มีดอกหนึ่ง โอ้ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบ่ ไก่นก ถ่าน เห็ดถ่าน เฒ่า เอาได้อยู่ เอาเฒ่าแล้ว เห็ดไข่โพน สองดอก
คนเกียบ
นก นก หมด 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 ดอกนึง ขี้เถ้า บัว แม่นเหรอท่าน หาดแดงบ่
หาดแดงนี่กินได้เยอะเลย
มะม่วงงามเลย เอ้ย เผิ้งน้อย เห็ดถ่าน ใบไม้ตุ้มๆ ป๊าด ป๊าด ทุกคนดิ ปื๊ด นอนเห็ดกูรูอยู่ เห็ดปวกพี่น้อง อ่อนซ้อนแท้ ปื๊ด เออ อยู่พี้ เอามารถ เออ เห็นเห็ดหยัง
เห็นเห็ดกออยู่นี่ดอกนึง
เจ้ากำ <laughs> ย่างกายเห็ด <laughs> เอาไว้ให้แม่ปิ๊ก
ใส่ได้อ มาสองคนเฮาบ่เมื่อยเนาะ
แดง เหลือไว้ให้ดอกหนึ่ง นี่เห็นเห็ด เห็นเห็ด โอ้ แม่แดงงามแท้ โอ้ย นี่ยังเห็นแต่ไกลๆ ยืด สวยงาม โอ้ เห็ดไข่เขียวตัวละแม่ปิ๊ก ก็จงไว้ให้อยู่ สวยงามมากเลย มันอยู่ใต้ใบไม้ ป่าแล้ว มาแล้ว มาสองสาว เบิ่งผลงานแม่อุ๋ย โอ้โห หมานเกินคาดพี่น้อง มาวันสิบ่ได้เห็ดเนาะ ยังได้อยู่ ไปแล้วจ้า